mu7 Choiz นะครับฟอนต์ตัวอักษรตัวเล็กนะครับอย่างลงตัวนะ กันชนท้ายเสริมหรือว่าชุดสเกิร์ตนะครับจะเป็นลักษณะชิ้นเดียวนะครับพร้อมด้วยไฟทับทิมนะครับอันนี้คือเรียนตามตรงเลยนะยามค่ำคืนหรือว่าขับขี่ตามท้องถนนนะช่วยได้จริงๆนะครับเสริมเรื่องของความปลอดภัยนะครับเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ เป็นไงนะครับ mu7 นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่าปีจะลึกแต่เรื่องของความกว้างขวางความจุของเขานะครับอรรถประโยชน์การใช้สอยเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับวางด้วยพรม VP นะสีดำเดินได้สีแดงสะดุดสายตาไปอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็ชุดลายไม้ของเขานะครับบ่งบอกความเป็นสปอร์ตได้อย่างลงตัวเลยนะครับก็จะเป็นลายหินอ่อนหรือว่าลายแกรนิโต้นะครับ นี่ นะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวมาชมเรือนไมล์กันหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้4 speed กับเครื่อง2ล้อนะครับ ชมเรือนไมล์กันหน่อย